สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าๆนะคะ มาพบกับเราช่องพังน้องขวัญ Family นะคะ เข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ วันนี้ก็พ่อควานก็ได้เอาน้องขวัญกับแม่พลอยนะคะ ออกมาจากโรงช้างเพื่อจะหา มัดไว้ แถวแถวป่านะคะ เพื่อให้เขาหากินใบไม้นะคะ นี่นะคะ เป็นบรรยากาศ ยามเช้าๆนะคะ ก็ จะเอาออกมาจากโรงช้างนะคะ ตอน บ่ายๆก็จะเอาเข้านะคะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนแปลง ที่พักบ้างนะคะ ช่วงตอนกลางวันก็จะเอามาวัดไว้มัดไว้บริเวณวัดป่าเจียงนะคะ โอ้ยเดินยังไงลูกปะเตะเอาออกโคนไม้นี่ เจ็บไหม นี่นะคะน้องขวัญเดินชนเตะนะคะ คุณแม่ไม่รู้มองอะไรนะคะ เตะ โคนไม้นี่เลยนะคะ นี่นะคะ เราจะเอาน้องขวัญนะคะ มาไว้จุดนี้นะคะ กับแม่พลอยนะคะ เอามัดไว้ใน บริเวณวัดป่าเจียงนะคะ ยามเช้าพ่อควานก็จะเอา ออกจากบ้านนะคะ จะเอามามัดไว้จุดนี้นะคะ นี่นะคะ พื้นที่ที่น้องขวัญอยู่ตอนกลางวันนะคะ เอาไว้จุดนี้นะคะ เป็นอะไรแม่พลอยเป็นอะไร <laughs> ดูแม่พลอยเรานะคะ คันนะคะ คันหางนะคะ อาจจะมีเฮา อะไรลูก ไหนดูสิ ใกล้จะเหมือนช้างเผือกแล้ว ตัวลายแล้ว ดูน้องขวัญเรา นี่นะคะ ตอนมัดไว้ตอนกลางวันดูสิคะเตะดินอะไร เล่น เล่นกลนะคะ ตอนกลางวันนะคะ มัดไว้นี่ห้าวมากเลยนะคะ น้องขวัญเราตอนกลางวัน <laughs> ขวัญ สวัสดียามเช้าหน่อยลูกสวัสดีเร็วสวัสดีหน่อยสวัสดียามเช้าหน่อยเออชูงวงแล้ว สวัสดียามเช้านะคะ นี่นะคะ ก็จะเอามัดไว้จุดนี้นะคะ แม่ FC ทุกท่านนะคะ เข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ตอนนี้ตอนกลางวันก็จะมีมามัด ประมาณ5-6 เชือกนะคะ คุณแม่คะนี่นะคะ ด้านโน้นก็เยอะนะคะ ช้างนะคะ อยู่จุดนั้นก็3 เชือกนะคะ จุดนี้ก็อยู่5 เชือกนะคะ แต่ยังไม่เอาออกมานะคะ เดี๋ยวก็เอาออก กันตามมาเรื่อยๆนะคะ ยาม เช้าๆนะคะ เช้าๆสายๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวก็เอาออกมาตามกันเลยนะคะ เพราะว่า ตอนกลางวันก็จะพากันเอามามัดไว้จุดนี้นะคะ เพราะว่า มัดไว้บ้านตอนกลางวันก็ได้แต่เราก็อยากเปลี่ยนพื้นที่ให้เขาอยู่นะคะ วันนี้มีแต่อ้อยนะคะเดี๋ยว แม่ควานก็จะไปหาซื้อหญ้าให้น้องช้างกินนะคะ เดี๋ยวฉันย่องท่าย่องนู้ป่ะ นี่แม่พลอยนะคะพ่อควานก็ จะพาไปมัดอีกจุดหนึ่งนะคะ ไม่อยากถูค่ะเขาให้เธอถูก่อนพ่อ ไปแล้วนะคะแม่พลอยเรานะคะ นี่นะคะคือ มัดไว้นี้พ่อควานก็จะโยนอ้อยให้กินก่อนนะคะเดี๋ยวก็ไปคุ้นสับปะรดนะคะ ไปคุ้นสับปะรดให้น้องช้างได้กินนะคะ นี่นะคะก็แม่พลอยก็จะไป มัดไว้อีกจุดหนึ่งนะคะ เดินไปแล้วแม่พลอยเรานะคะ เราจะแยกกันนะคะตอนกลางวันนะคะเพราะว่าแม่พลอยก็ต้องเข้าไปในโครงการนะคะ กลัวมีแขกมาเผื่อเจ้าหน้าที่ก็โทรมานะคะ ต้องเอาไปมัดไว้ ในศูนย์นะคะ นี่นะคะ แม่พลอยก็จะเดินลัดป่าไปเลยนะคะ ฝากแม่ FC ทุกท่านนะคะเข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แม่พลอยเราก็เดินเก็บไปเรื่อยๆนะคะ ช่วงเช้าพ่อควานก็จะเอาแม่พลอยไปมัดไว้ก่อนนะคะแล้วก็จะไปเอา คนอ้อยคนสับปะรดมาให้น้องช้างได้กินนะคะ นี่นะคะฝากแม่ FC ทุกท่านนะคะเข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ นี่นะคะพ่อควานก็จะเอา แม่พลอยมัดไว้จุดนี้นะคะไงก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ